ซกพี่ซก พี่แกจะทำทางไหนเด้อ รถหกล้อลง เอา มาถึงก็โชว์ลีลาหมุนตัวเลยเด้อ เอาเรือหมุนตัวให้เบิ่งเลยคุณปู่ เนี่ย เอาไปท่าได้ลูกพี่ เอา ไปทางไหน โอ้ ดินคือแก่นแต่ข้างล่างไหม มายัง ยังไม่มา หมุนยังพี่ คือดังกึกบ่นึง ลีลาคุณปู่ต้องแบบนี้เลย แกต้องขยึกขยัก ต้องแบบหมุนซ้ายหมุนขวา ค้ำหน้าค้ำหลังนะผู้เฒ่า ก่อนที่ไปไสได้ก็ต้องลุกค้ำหน้าค้ำหลัง ก็คือกันกับคนนั่นแหละ คันเฒ่ามากก็ อื้อ อื้อ แต่ว่าเอาดากขึ้นก่อนเหมือนนะ เฮ้ย คุณปู่แกก็เอาดากขึ้นก่อนเหมือนกันนะ เพราะแกแก่แล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์เด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับคุณปู่เหมือนเดิมแหละ นี่จะเกี่ยวดูพี่ นี่แกจะไม่เห็นทาง ก็ว่า แกจะถอยๆ กัน แกสิดึงรถข้างล่าง แกสิยืน แกสิไปนั่งแท่น แกสิประเดิมคันแรก กระบอกตั้งแต่เปลี่ยนใหม่มาไม่มีรั่วไม่มีซึมเลย อยู่ติ๊กเลย เห็นปะ กระบอกเหลืองๆ นี่ ซื้อของถอดมา ทีแรกนึกว่าสิรั่ว บ่รั่วเด้อ เอาดีๆ เลย ใครจะมาประลองคันแรก ถอย บาดนี้ต้องถอยเฮา ฟันแหลมเปียกเด้อคุณปู่ นี่บ่ธรรมดาเด้อ มือแข้วปีศาจแล้วว่ะ มือปีศาจแล้ว ปีศาจเด้อ แข้วแหลมกากซากบ่ได้ย่านให้ มายัง เดก้า เดก้าเกมเด้อ เดก้าแคนเตอร์เกมแล้ว เอาคันใดมาลองเนี่ย โอ้ เฮ็ดโหดแท้ลูกพี่ แผ่นดินสะเทือนเลยเด้อ ไอ้มันนี่ ขยึกขยักไปต่อ นี่ ลีลาคุณปู่ต้องแบบนี้ ว่าต้องค้ำย่างไปทางซ้ายขวา ซ้ายขวา ไป ไปพี่ไป เอาลึกเถอะลูกพี่ เขามาปูทางเถอะ ทำไมขุดลึกแท้ อ๋อกันไว้แล้วว่า ฮอดเขตนี่พ่อเตะนี่จังไง ถึงเขตที่พอก่อนนะก็ห้ามกายเขต เอาไปเลย ไม่ใช่ใส่เบรก ฮะ เขาไปลงใส่เดี๋ยวนี้
ไปลงมัน วัดแขกับลงวัดพุทธสว่างทั้งวัดบ้าน
จักเที่ยว
ลงคนเดียวเลยละ แยกมาว่าเขาแยกได้เป็นคน
บาดเป้าแล้วเป้าแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดยากว่าบัดนี้
ฮะ
เป้าแล้วสตาร์ทบาดเดียวก็ติด
แยกเราสตาร์ทที่เดียว ว่าบ่ได้ควันไว้กูจะ เร่ง
อยู่กอกกอกใต้ท้องมันทีเดียว
มันก็บ่โหลดมันตันจะได้
ไปมันบ่บ่ว่ามันก็บ่โหลดไปยังไงเฮาเห็นได้มันว่าซั่นน่ะ เฮ็ดงานดีๆเบิดมื้อนึง มาลุยต่อลูกพี่ ใครวะอยู่กับลูกพี่สโบตัวแรงเลยถอยถอยพี่ถอย รถแรงถอยอยู่ไกลรถแรง เฮ้ยบ่ต้องย่านดอกฉันทุบให้แน่นอยู่ เรื่องคันแรกเด้อ ไปลงใส่ ปลากัดให้เว้งๆอยู่ว่าหั่น โอ้ยกัดให้เว้งๆอยู่หั่น เกตทางมาแล้วก็พากันฟ้าวว่าซั่นแล้วว่า <laughs> ซุ่มยานบ่ได้เท่เนาะ เออมันไปบ่ฮอดเนาะ ฮะ แม่นก็เดี๋ยวอยู่เนาะนอกๆเพิ่นบ่ฮอดหม่องเนาะ ไปกันแล้วจังสิฟ้าวไปไสแล้วว่า ไปไปไป เรียบร้อยแล้ว แกมาแต่งานทางนะ งานทางบ่รู้เป็นหยังกันคุยกันว่า ฮะ ไปดูไปดู บ่ต้องดันดีว่า
ยังว่า เดี๋ยวมีเฮาแห่แม่นเลยบ่ น้องเราวัดรู้ฟังไม่ได้ไหม เออเดี๋ยวละใหญ่อยู่นี่ดิ
นี่หน้ารถเนี่ย ไป ดินมันจะขาดด้วยพี่
โอ้ยมันจะพักไปเนื้อมันก็แน่น
มันเป็นบัวมันแง่ไปทางจังน้อยนะ
อยากมันบ่ไปทางนั้นเราจะมาทางนั้น
ไอ้นั้นเบียดไปเบียดไปทางนั้นเบียดไปทางขวาหน่อย มันขาดได้รอบหน้าขาดลงได้ด้วยนี่
ต้องอู้จังไดอันนั้นตัวจังไดลงโทรศัพท์
ไว้ <laughs> ปีนท้องนู่นนี่ว่าไหวเด้อ
ไม่ใช่เชื่อเก็บเห็ดตะไคร้อยู่คนนั้นในสองดอกเท่านี้ล่ะ
คือที่ว่ามองไปพ่อไปว่านนี่ที
เออ
มองก็
บอกยายรุ่นมาเอาเลยดิอันเมื่อวานมันออกไหม
อันนั้นพ่อก็บ่กล้านะ
เออ
เดี๋ยวมันออกไหม อยู่หน้าจะได้ไม่ไฟไปเอาไป
ฮะ
อยู่หน้าจะไม่ไฟไปเอาไป
บ่รู้ไปก็อยู่นี่เบิดมือเนาะ
บ่แต่มื้อเช้าบ่ได้ไปเบิ่งมันบ่
แม่น มื้อขึ้นป้านี่เขาป้านั่นไฟเขามอเตอร์ไซค์มาเป็นสิบแจ้งเขามอง
หาไตเห็ด
มันออกหลายเลยเห็ดตะไคร้ มันก็บ่ออกแต่อยู่นี่มันก็มาวนแต่อยู่นี่เนาะ
เบียดขวามาหน่อยดูพี่ มาพี่มาพี่ ขาดเด่น ดินมันขาดด้วยบ่มัน ดินขาดด้วยดูพี่เด้อ อันตรายด้วยฝั่งนู้นเด้อ บ่อยากเขาอยู่ฝั่งนี่หรอกพยายามปีนเข้าใช่ข่อย ดินสวยๆนะ ก็รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่าเด้อ เราต้องอยู่ฝั่งนี้พี่น้องพระเวียดไทยนั่นรถปีนเข้าแบบนี้พ่ท่านเด้ พี่แกทำทางใหม่เด้ แกเบียดซ้ายไปมากเกินไป ทรายงามไม่ดีวะ ทรายปัดทรายก่อสร้างได้แห้งมากนี่ดินทรายสวยๆเลยนี่ ทรายขี้เป็ดใช่ป่ะ เอาพี่ไป พอยัง แถมบ่ แถม แถมแถม กระบะไงใส่หลายหลาย ว่ามันเงาเลยลูกพี่ แถมหน่อยๆดอกแล้วว่าไป ไปพี่ไป นะฝั่งนู้นนะเห็นไหมเห็นไหมบ่เสียข่อยบอกว่าซิดขวไม่หลายโอ้โอ้ โอ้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  เอ้ย เออ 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 ดินฝั่งนู้นมันขาดเลยเด้อเนี่ย มาเฮ็ดใหม่ในลูกพี่ เออ บ่โค้งมาพี่บ่มาเนาะ เดี๋ยวจะไปบอกเขา มันสิขาดลงมาเด้อ ข่อยว่า เออ มันพี่ล่มจะหลุมพี่ละนี่ มันมาบ่ได้ลูกพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว สิได้ดินเหนียวติ บอกพี่ เดี๋ยวพี่ที่ล่ะ ได้แก้มือไป ได้แก้มือไป ฮะ ได้แก้มือไป <laughs> ฮะ เอาไปแล้วอันวะ มื้อแลงเอาไหม มื้อแลงเอาไหม <laughs> มื้อแลงเอาสวมหัวด้วยมื้อแลง
ก็ให้เราอันที่เชียงไปก่อน ไปถามเพิ่นว่าบ้านแขก เอาแต่เสียงไปแล้วตัก
เออ อันนี้สองคันไปใส่นี่ ยังบ่ไปนี่
บ้านไปที่หน้า
เอาตักใส่คันนั้นแล้วก็แม่นบ่
แล้ววันนี้ไปตักมา เดี๋ยวให้โทรมาบอกว่าให้ไปเสียง
เออ ย่ำทางให้เขาแหน่ ย่ำทางให้เขาแหน่ ลอยไงน่ะ ไป เห็นบ่ รถแรงอ่ะสิ <laughs> ให้รถแรง เออ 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 ว้า เออ <laughs> ไป ไป นั่น ว่าแล้วมันจะได้ย่ำทางซะก่อนว่า ไป เออ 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 หมุนเบิดทาง <laughs> หมุนเบิดทางน่ะ โอ้ ใส่การบ่ได้หรอกพี่เอ้ย มันไปไม่ได้ดอก มันไปไม่ได้ดอกลูกพี่ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นะ หรือจะรอดูอีกคันบ่ รอดูอีกคันก่อนนะ เดี๋ยวรอดูอีกคันก่อน มา มาลูกพี่บัสมา อย่าไปซ้ายเลย เบียดขวามา มาลูกพี่ มาพี่ ลูกพี่ เออ เลยไปเลย โอเค แจ๋ว อย่าไปเบียดซ้ายหลายเด้อเจ้า เอาแล้ว เอาทางก่อน เอาทางก่อนเด้อ เอาดีๆลูกพี่ รอดบ่รอดได้มาดูกันเด้อ ตักแล้วเดี๋ยวนี้ฟรีเครื่องไว้ก่อนแล้วว่า รอก่อน มีใครเอาอีกไหม ถ้ามุนลุยๆเลย ไม่รู้ลูกพี่บาสจะออกได้ไปเด้อ มาลุ้นกันเด้อ พี่บาสแรงไหม เบิ่งหยังลูกพี่ แหงนหน้าเบิ่งย่านนั่นขี้ดินคูใส่หัวเจ้าของติ เอาเถอะ ของแรง เออ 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 ถอย ถอยลูกพี่ ถอย ถอย หมุนเบิดทาง ต้องให้ลูกพี่ขึ้นมาทำถนนให้ใหม่ด้วยแบบนี้ พอ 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 <laughs> เอา เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย มันต้องเหยียบ มันต้องเหยียบ เยี่ยม เยี่ยม ว่าซั่น เทื่อหนึ่งว่า พู้น เด็กกล้า <laughs> เด็กกล้าเขาได้เยี่ยม เยี่ยมแล้วว่า จะมาเฮ็ดให้เขาแน่นี่ เห็นปะ คือมาแต่งทางให้เขาไหมเนี่ย มาแต่งทางเขาไหมแน่นี่ โอ้ย ตะเกียบมันได้ม่วมไปนานแล้ว
ข่อยบ่ได้เหยียบเขาเลี้ยงรถข่อย
แม่นบ่เนาะ แปลมา แปลมา แปลมาซั่น
เอาไปเที่ยวไหน
จักแล้ว คลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ดินหาบ่ลงใหม่ก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ